กล้องยี่ห้อเซารุ่น สามสามสอง อาร์ สิบ หรือ อาร์ ยู นะครับ ก็จะมีปุ่มคีย์ลัดอยู่ด้วยกัน สอง ปุ่มนะครับ ปุ่ม เค หนึ่ง และ เค สอง นะครับ สอง ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มว่างเลยนะครับ เราสามารถนำฟังก์ชันที่เราใช้งานเป็นประจำนะครับ มาฝากไว้ที่ สอง ปุ่มนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ก็เข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็กด เอฟ สี่ นะครับ Config นะครับ แล้วก็กด เอฟ สี่ อีกหนึ่งครั้งนะครับ Hotkey นะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถเลือกที่จะตั้งค่าได้เลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างผมจะตั้งค่า เค หนึ่ง ก่อนนะครับ กด เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เลือกฟังก์ชันหลักๆนะครับ ที่เราใช้งานเป็นประจำนะครับ มาฝากไว้นะครับ ผมจะใช้เป็นฟังก์ชัน Data Collect นะครับ ฝากไว้ที่ เค หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ เค สอง ผมจะใช้เป็นฟังก์ชัน เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ มาฝากไว้ที่ เค สอง จากนั้นก็กด Escape นะครับ ออกนะครับ ไปหน้าหลัก ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานฟังก์ชัน Data Collect นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเข้ามาที่เมนูนะครับ เราสามารถกดคีย์ลัดที่ เค หนึ่ง ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น Data Collect นะครับ หรือถ้าเราจะใช้งานในฟังก์ชัน เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ ก็ไม่ต้องเข้าที่เมนูเหมือนกันนะครับ ก็กดที่ปุ่ม เค สอง ได้เลยครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ